น้องชอบน้องจะทำงานกระโดดหน้าเรียนไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็หนัก มันซ้อมหนักมากเมล ซ้อมแบบ ไม่มีเวลาพักผ่อน แต่เขาก็ชอบเนาะพ่อก็ถามอยู่ว่าไหวหรือเปล่าไม่ไหวก็ไม่ต้อง ไม่ไหวก็ไม่ต้องทำ ก็ว่าสนุกดีก็ตามนั้น ขึ้นไลฟ์ใหม่ก่อน ขึ้นไลฟ์ใหม่ก่อนนะคะแม่ ไม่มีคนดูเลยสาวเอ้ย ไม่มีคนดูเลยลูก ขึ้นใหม่แป๊บหนึ่งนะคะแม่
โอ้ย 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 ไหน เฮ้ย โอ้ย มาโอ้ย โอ้ย โอ้ยไหนมา มาโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว20ถุงแล้ว ไปจ่าเลยกี่ กินไป21ถุงค่ะ บินกันเกลายาวเหยียดเลยนะคะคุณแม่ แม่เข้ามาเมตตาสาวบอสของเราได้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ หางสะบัด
โอ้ย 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 โอ้ย
สวัสดีทุกท่านค่ะ คุณแม่จ๋า ท่านไหนยังเมตตาปิดยอดให้กันเราได้เด้อมีบินยาวตั้ง2,100ละ ยาเหลือ1,000สุดท้ายนะคะ ยาเหลือ1,000คะแนนสุดท้ายค่ะ เมตตาบอสของเราด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่จ๋าทุกท่านเลยนะคะ บอสคันหูเลย ถ่ายไม่ทัน <laughs> บอสคันหู ถอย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 ตาจาง
เออโอ้ย
เดี๋ยวคุณแม่ท่านไหนจะเป็นเจ้าภาพให้บอสของเรานะคะ ตอนนี้ก็จิกไปทั้งหมดนะคะ 21 ถุงแล้วค่ะ ยังไม่มีเจ้าภาพเลยนะคะ หลายวันมานี้นะคะ แวะเอ็นดูแวะเมตตาบอสของเราด้วยค่ะ บินยาวเหยียดเลยนะคะ ตอนเนี้ย 2,100 แล้วเด้อ มาเมตตานะคะ ปิดยอดให้บอสของเราด้วยนะ บอสเรานะคะ ของเราจิก จิกไม่หยุดเลยนะคะ จิกไม่หยุดเลยนะคะแม่ค้าไม่ได้อยู่หลายวัน แม่ค้ามายิ่งจิกใหญ่เลยนะคะน่ะนะคะ
โอ้ย
นางจิกไปทั้งหมดนะคะ 21 ถุงนะคะ มาเป็นเจ้าภาพให้หนูด้วยค่ะ มาเป็นเจ้าภาพให้บอสของเราด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าอยู่ไหนนะ มาปิดบิลให้บอสของเราด้วยนะคะ 21 ถุงแล้วนะคะ 2,100 คะแนนค่ะ <laughs>
มา เก็บมา
เมตตาบอสด้วยค่ะ
มา โอ้ยเก็บมา
สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ยายไปรอหน้าศาลมาแม่ปอเข้าบ้านไม่ได้โดนปิดทางอ้าวเหรอ ทำไมอ่ะ
มา
ตอนนี้เหรอ
เออ
คืนนี้เหรอหรือว่ายังไง
เก็บออกมา
เฉพาะคืนนี้เหรอแม่ หรือว่าต่อไป
ออก เก็บ
คืนนี้เหรอ
มา เก็บ
ว้าวคุณแม่ คุณแม่เอ็นเจจ๋า
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวบอส <laughs> แม่ขาสวัสดีค่ะ แม่ค้ามาอยู่หลายวัน กันเกลาจิกไป2,100จิกไม่หยุดเลยแม่ คุณแม่ฝากยาหน่อยเหลือ1,000 คะแนนสุดท้าย แม่ขาฝากยาหน่อยบินเอาไว้หลังก็ได้ <laughs> ตอนนี้เรามียาอยู่1,000
มา
คะแนนสุดท้ายนะคะ
มา
บอไม่ได้อยู่หลายวันเลย3 วันนะคะ เพิ่งกลับมา
มา
ต้องไปขอทางเข้าไหมคืนนี้ต้องไปนอนบ้านจันฉาย
มา
บ้านเหรอบ้านจันฉายไหน
จบป่ะ
บ้านจันฉายอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งตั้งไกล
มา
บ้านใคร
มาลงมา มา
ไม่ใช่มั้ง
มา
อยู่บ้านอื่นหรือเปล่า
เดินมา
จันฉายอยู่ตั้ง10 กว่าโล
หมุน โอ้ย มา
คุณแม่ฝากยาให้บอสหน่อยค่ะบอสเกลานะคะตอนนี้ย่า
มา
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอก
มา
ไม่ใช่จันฉาย จันฉายอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งตั้งไกลไม่ใช่พี่น้องกันด้วย ปิดยอดยาให้กลาวหน่อยแม่ค่ะ1,000 คะแนนสุดท้าย บอสออนแม่เร็ว แม่ดูอยู่แล้ว บอสออนแม่แล้ว <laughs> บอสเรา
โอ้ย
จิกไม่หยุดเลย
โอ้ย
บินยาวเหยียดเลย จะเอาอีกแหละ ไม่มีคุณแม่เข้ามาเอ็นดูหนูเลยนะคะ บินหนูยาวเหยียด แม่ค่ะแม่เมตตาสาวของเราด้วยค่ะ
มา
อันนี้อ้อยนี่ก็เบิกนะนี่ อ้อยนี่ก็เบิกล่วงหน้านะนี่
โอ้ย โอ้ยมา
ตอนนี้คันไล่อยู่เหรอแม่เอาหนูมา
โอ้ย โอ้ยมา
พ่อดุแล้วโดนพ่อดุแล้ว
โอ้ย หมุน หมุน เอาเลย
เดือนหน้าเป็นวันเกิดบอสของเรานะคะ ปิดบินก่อนนะลูกมันยาวเกิน 2,100 แหละ มันต้องเอาเสือไปปูนอนเป็นเพื่อนอ๋อ สรุปว่าจะได้เข้าตรงนั้นไหมหรือว่าต้องไปคุยกันใหม่เหรอ แต่พูดถึงก็น่าจะเข้าได้เนอนนิดเดียวเองน่าจะแบ่ง พูดถึงอะนะ ย้ายเหลือ60 มัดสุดท้ายนะคะแม่จ้า เมตตาหนูด้วยค่ะ บินหนูก็ยาวมากเลย2,100แล้วนะคะ สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ เข้ามาคุยกันได้เด้อแม่เด้อ คนดูเยอะมากเลยสาว สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะ เต้นลูกเต้นเต้นเต้นแล้วเดี๋ยวมีแม่มาปิดยอดให้หนูแล้ว ทั้งยอดย่าทั้งยอดบินหนูยาวเหยียดเลยนะ เต้นเต้นเต้นกับเต้นเต้นเต้นค่ะ มาดูเมตตาสาวกันเกลาของเราได้นะคะบอสเกลา สวัสดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะ มาเอ็นดูบอสเกลาของเราได้จ้า ตอนนี้นางก็จิกไปนะคะ21 ถุงแล้ว3 วันมาเนี่ย 3-4 วันนั่นแหละ ไปมาเมตตากับบอสได้นะคะย่าเหลือ 1,000 คะแนนสุดท้ายค่ะ หรือจะเมตตาปิดบินให้หนูก็ได้นะคะ สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญค่ะ